ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดกันเรื่องเนกขัมมะบารมี คำว่าเนกขัมมะบารมีนี่เป็นบารมีของบุคคลผู้บวช นั้นท่านผู้ฟังจะมีความรู้สึกว่าท่านเองบวชบ้างไม่ได้บวชบ้าง คือที่ฟังกันมานี่มีพระนั่งฟังบ้างมีสมณเณรนั่งฟังบ้างมีญาติโยมพุทธบริษัทนั่งฟังบ้าง ต่อมาสำหรับญาติโยมพุทธบริษัทอาจจะคิดว่า วันนี้เขาพูดเรื่องบวชกัน เราไม่บวชก็คงจะไม่มีส่วน อันนี้ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเพื่อนทราบและบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายก็ทราบด้วย คำว่าบวชหรือว่าคำว่าเป็นพระ บวชนี่เขาหมายถึงเป็นเณรหรือเป็นพระ ถ้าเราบวชกันแต่กาย แล้วก็มีทางไปอบายภูมิแน่นอน ผมพูดแบบนี้นะคนเป็นโรคเส้นประสาท เขาจดหมายด่าผมมาสามฉบับฉบับละหลายหน้า ก็บอกอะไรก็นรกอะไรก็นรก ระวังฤาษีจะลงนรกเอง ผมก็ขอยอมยอมรับว่าผมเนี่ยลงนรกมาเยอะผมจำนรกได้แต่มันเล่าสู่กันฟัง ผมมีความรู้สึกว่านรกเกือบทุกขุมผมไปมาหมด ไอ้ที่ไปไม่ใช่หมายความว่าไปเที่ยวไปอยู่ ไอ้ที่ว่าผมก็เป็นคนมีวาสนาบารมีดีไม่น้อย ได้เคยอยู่ในนรกมากันแล้ว เคยเป็นเปรตก็แล้วเคยเป็นอสุรกายก็แล้วเคยเป็นสัตว์เดรัจฉานก็แล้ว แถมเป็นคนระยำระยำผมก็เป็น เป็นจนเข็ด แล้วก็อยู่จนเข็ด เมื่อผมเข็ดแล้วก็เลยไม่อยากให้พวกท่านลงนรกด้วย อย่าไปเลยนะครับ มาบวชกายและก็บวชใจกันด้วยถ้าบวชแต่กายอบายภูมิกินแน่ความเป็นพระท่านไม่เหลือ เพียงแค่ ละเมิดอาหาเรปฏิกูลสัญญา กินอาหารไม่พิจารณาก่อนเป็นอิปปฏิกูล เจ้าห่มผ้าหวังความสวยสดงดงาม กินอยู่กินยาหวังความสวยสดงดงามอันนี้เจ๊งไปแน่ไม่รอด ขอยอมรับว่าลงนรกกันแน่ ถ้าหากว่าท่านบวชแต่กายก็ไม่บวชเลยดีกว่า มันลง ลง ลงทุนซื้อนรกไม่มีประโยชน์เลย ก็สู้ญาติโยมพุทธบริษัทที่จะมีศีลบ้างบกพร่องศีลบ้างไม่ได้ เพราะท่านไม่โกหกมดให้ใครท่านไม่เคยบอกว่าท่านเป็นพระ ท่านบอกว่าท่านเป็นฆราวาสท่านแสดงตัวท่านชัดท่านดีมีความซื่อสัตย์ หากว่านักบวช ทำตนไม่ครบถ้วนคือไม่รู้ความรู้สึกว่าเป็นนักบวชมีเยอะนะ มีเยอะครับอย่างพระที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาว่ากันเขาลือกัน กินเงินกินทองกินของชาวบ้านทำมาค้าขายขายโน่นขายนี่อิจฉาริษยา มีตำแหน่งใหญ่ๆตำแหน่งสูงๆที่แล้วแล้วมานานมาแล้วหลายร้อยปี อย่างนี้สภาพไปเป็นพระลงนรกกันเป็นแถว เวลานี้ทั้งพระทั้งเณรทั้งบาสกอุบาสิกา เจอพระผู้ทรงคุณพิเศษในสมัยที่เป็นเราเป็นเป็นมนุษย์ หน้าตาจิ้มลิ้มพริ้มเพลามีระเบียบเรียบร้อยดีสงบเสงี่ยมน่าไหว้น่าบูชา ดันไปอยู่อเวจีมหานรก แล้วก็ทุกคนถ้าให้ดีแล้วต้องบวชใจ ใจเรารักษาบวช อันดับแรกก็บวชตามศีลก่อนในข้อสรุปของศีลเมื่อวันวานนี้ นี่เราก็มาว่าทั้งเนกขัมมบารมีใหญ่ เนกขัมมบารมีใหญ่ต้องมีความรู้สึกอย่างนี้เป็นปกติ คือหนึ่งมีความรู้สึกว่า ต้องมีความรู้สึกว่าเราต้องการที่สงัด ให้ที่สงบสงัดเราต้องการ ต้องการความสงัดอยู่เป็นปกติ หมายความว่า จะอยู่ในป่าก็สงัด จะอยู่ในบ้านก็สงัด ว่าอะไร คือต้องการวิเวก นี่อารมณ์อารมณ์หนึ่งนะนี่ยังไม่เข้าเขตอ่ะ ท่านบอกว่าถ้าจะให้ดีจริงๆก็หนึ่งมีความรู้สึกว่าร่างกายของคนและสัตว์ และวัตถุธาตุวัตถุธาตุที่เขาปรุงแต่งมาเป็นรูปร่างมันเป็นของไม่เที่ยง ความรู้สึกต้องเป็นอย่างนี้เป็นปกตินะ ไม่ใช่เห็นใครก็แต่งตัวสวยๆมาแม่ลูกสาวใครนะ อย่างนี้แต่งงานด้วยก็ดี นี่ไม่เที่ยงนะมันเลยเที่ยงไปแล้ว กลายเป็นบ่ายแล้วอาจจะถึงเย็นถึงค่ำก็ได้ ให้มีความรู้สึกเป็นปกติว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ ร่างของวัตถุธาตุต่างๆที่เขาทำขึ้นไม่เที่ยง มีเสื่อมไปปกติแล้วก็สลายตัวไปในที่สุด แล้วก็ข้อที่สอง ท่านบอกว่าให้มีความรู้สึกว่า กามคุณ มันมีความเร่าร้อน เหมือนกับหลุมเพลิงที่ขุดล่อไว้ ถ้าเราไปตกหลุมกามคุณเมื่อไหร่ก็เหมือนเราตกหลุมเพลิงมันร้อนรุ่มกลุ้มใจ ลองคิดดู ถ้าท่านยังไม่เคยมีคู่รัก ที่พูดนี่ไม่ได้หมายถึงว่าผู้ชายผู้หญิงมันเหมือนกันหมด ถ้ายังไม่เคยมีคนรัก ใจเป็นสุข ใครเขาจะไปทางไหนมาทางไหนก็ช่างฉันไม่เกี่ยว เริ่มมีความรักเขานิดเดียวเขานี่มาดีแล้ว มาดียังไงคนที่เรารักดีไม่ดีเขาเดินกับพี่กับน้องเขาชักโมโห โอ้แม่นี่มันคบชู้สู่ชายคบชู้สู่สาว นี่ความรักเกิดขึ้นมายุ่งแบบนี้เป็นเพลิงเร่าร้อน ตอนนี้แต่งงานกัน ดูคนแต่งงานที่เขามีความสุขจริงไหม ต้องเพิ่มกำลังงานทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เอาอกเอาใจกันคู่แต่งงานบางราย สรรเสริญบารมีกันทุกวันเช้าด่าเย็นด่า มันสุขหรือมันทุกข์ ผมจะไม่พูดมากแค่แค่พูดเป็นตัวอย่าง รวมความว่านักบวชจริงๆเนกขัมมบารมีหนึ่งต้องมีความรู้สึกว่าสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง สอง รู้สึกว่ากามคุณคือความรักระหว่างเพศ และความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันหลุมเพลิง เมื่อเราตกเป็นหลุมไฟที่แรงๆมันร้อนขนาดไหนก็คิดเอา สาม อารมณ์ใจน้อมไปในวิเวกเสมอวิเวกคือสงัด ต้องการหนึ่งสงัดกายอยู่ในป่าช้าและป่าชัด หรือบ้านที่ว่างเปล่า แต่ว่าบางทีโอกาสที่หาทางสงัดกายไม่ได้ เพราะคนต้องอยู่กับคน คนต้องอาศัยคนเอาพระมาตามคนก็ต้องอยู่กับคน เอาพระเอาพระมาจากคนก็ต้องอาศัยคนในเมื่อเราอาศัยคนแล้วก็สงัด เขาจะเอะอะโวยวายเอะอะมาถึงกัน เราร้อนขนาดไหนก็ตามเราก็เฉยยอมรับความเป็นจริง คิดว่าขึ้นชื่อว่ามีร่างกายอันไม่เที่ยงนี้มันวุ่นวายอย่างนี้ การตกก็อยู่ในกลุ่มของหลุมเพลิงมันมีความเร่าร้อนอย่างนี้ เวลานี้เราเป็นพระเราไม่เกี่ยว คอยอดใจมันไว้ความจริงมันระงับมันตัดทีเดียวไม่ขาดหรอกค่อยๆระงับใจ มันก็พุ่งพล่านเราจะแพ้มันมากชนะมันน้อยก็ช่างให้มีโอกาสชนะบ้างก็แล้วกัน รวมความว่าอยู่ในป่าเราก็สงัด สงัดทั้งกายสงัดทั้งใจ ถ้าอยู่ในบ้านในเมืองเราก็สงัดสงัดในอารมณ์ อารมณ์ของเราไม่ไปเกี่ยวข้องกับการทรงตัวคือของร่างกายที่ร่างกายสวยร่างกายดี อารมณ์ของเราจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับกามคุณ อารมณ์ก็สงัดมีจิตเป็นสุข แล้วก็สี่ท่านบอกว่า ให้มีสติปัฏฐานสี่ อารมณ์ของเราต้องทรงสติปัฏฐานสี่เป็นปกติ สำหรับสติปัฏฐานสี่นี้ไม่ยาก พิจารณากายว่ากายของเรามันดีหรือมันเลว เห็นอากายอากายมีอาการสามสิบสองประกอบไปด้วยธาตุสี่เต็มไปความสกปรกโสโครก แก่ทุกวันทรุดโทรมทุกวันเดินไปหาความตายทุกวัน หิวทุกวันหนาวทุกวันร้อนทุกวันปวดอุจจาระปัสสาวะทุกวันมีการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ดีทุกวัน รวมความว่ากายไม่ดี เวทนาขึ้นเชื่อเวทนาที่เรารับ ไอ้คำว่าเวทนาในการเสวยอารมณ์ อารมณ์เป็นสุขบ้างอารมณ์เป็นทุกข์บ้างอารมณ์ไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง อารมณ์มีสามอย่างแต่ความจริงๆเราเสวยอารมณ์ที่เป็นทุกข์มากกว่าเป็นสุข เป็นสุขหายากจริงๆมีแต่อารมณ์ทุกข์เช้าขึ้นมาหิวข้าวเช้าขึ้นมาปวดต้องฉี่โต้องเยี่ยว เช้าขึ้นมากระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเช้าขึ้นมาต้องทำมาหากินมีแต่ความลำบาก เช้าขึ้นมาต้องคิดโน่นคิดนี่วันนี้มีกินพรุ่งนี้จะกินอะไร นี่ก็รวมความว่าอารมณ์ที่เรารับสัมผัส สุขจริงๆหาไม่ได้เลย มีแต่ความวุ่นวายคืออารมณ์ของความทุกข์ ให้เขาไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยตั้งแต่เกิดมาเป็นคนเป็นปุถุชนจะไม่พบมันเลย จะพบตัวยืนคือตัวอารมณ์ของความทุกข์นี่มันไม่ดี ตอนนี้นี่สติปัฏฐานที่สองนะ ท่านนำมาว่าถึงเรื่องจิต ก็เข้าไประมัดระวังจิตไอ้จิตนั้นมีกิเลส ต้องระมัดระวังจิตว่าหนึ่ง เราจะไม่สนใจในจริยาของบุคคลอื่น จะไม่ยกตนข่มท่าน และก็ไม่มีความประมาทในชีวิต คิดไว้เสมอว่าเราจะสร้างความดีมันจะตายก็ตายอย่างคนตายคนดีตาย เมื่อเป็นคนก็เป็นคนดีเมื่อตายเป็นผีก็เป็นผีดี ผีดีคือเป็นผีเทวดาผีพรหมผีนิพพาน ทีนี้เราทำยังไงการรักษากำลังใจกำลังของจิต ก็ยอมรับความจริง ยอมรับความจริงทุกอย่างของร่างกาย และของโลกว่าโลกนี้เป็นอนิจจังทั้งโลกไม่มีอะไรเที่ยง จะคบหาสมาคมกับใครจะเอาดีจริงๆนะไม่มี เพราะว่าลิงหลอกเจ้าลิงหลอกเจ้าดีกว่าไอ้คนหลอกคน คนหลอกคนมาร้ายกาจกว่าลิงหลอกเจ้าลิงมันต้องการอะไรไม่มากนอกจากผลไม้ แต่คนไม่กินไม่เลือกไม่มีคำว่าพอ จิตเร็วๆอย่างนี้ไม่มีสำหรับเรา จิตเราจะทรงไว้อย่างง่ายๆคือทรงพรหมวิหารสี่ไว้ก่อนเมตตาความรัก รักคนและสัตว์ทั้งหมด กรุณาความสงสารสงสารคนและสัตว์ทั้งหมด มุทุตาไม่อิจฉาริษยาใครใครได้ดีพลอยยินดีด้วย อุเบกขาวางเฉยว่าอันตรายจะเข้ามาถึง และคนที่ถูกมีการเพลี่ยงพล้ำเราไม่ซ้ำเติมทำใจเป็นสุข นี่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่มาว่าที่จิตก็เลยว่าทั้งธรรมไปเลย ก็รวมความว่าจิตเราตั้งไว้ในอารมณ์สติปัฏฐานสี่คือกาย เห็นว่ากายไม่เป็นเรื่อง เวทนาที่อาศัยกายเป็นเหตุไม่เป็นเรื่อง จิตยังคบกายอยู่ก็ไม่เป็นเรื่อง ธรรมที่เป็นอกุศลไม่เป็นเรื่องต้องการทำดี นี่ขอย่อๆนะ ต่อไปท่านก็บอกว่า เนี่ยผมก็ฟังพูดแล้วจะลืมข้อที่ห้าท่านบอกว่า สำรวมในอินทรีย์หก อินทรีย์หกนี่มันไม่มีอะไร อินทรีย์หกก็มีจักขุนทรียังโสตินทรียังคานินทรียังชีวินทรียัง สำรวมในตา ตาอย่าหลงในรูปที่ตาเห็น มองเห็นรูปปั๊บเข้าใจเข้าใจทันทีว่ารูปนี้ไม่ช้าพังทรุดโทรมทุกวันข้างในสกปรก มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองนี่รูปคนรูปสัตว์นะ รูปวัตถุก็มีแต่เก่าลงไปคร่ำคร่าไม่ช้าก็พัง ไม่หลงในรูป โสตะคือหู หูไม่หลงในเสียง เสียงได้ยินแล้วก็ผ่านไปเสียงชมมีตอนเช้าในตอนบ่ายอาจเป็นเสียงด่าก็ได้ ดังนั้นการด่าด้วยการชมก็ตามไม่สนใจ คานะคือจมูก คานะวิญญาณ จมูกก็ไม่ติดในกลิ่นไอ้กลิ่นนี้ผ่านจมูกก็เลยหายไปมันไม่ได้สร้างความดีความชั่วแก่เรา ชิวหาคือลิ้นอย่าตามใจลิ้นมากเกินไป ถ้าตามใจลิ้นมากเกินไปนี่อินทรีย์ห้านะไม่ใช่อินทรีย์หก กินแล้วก็มันไม่อิ่มนี่ ให้รสดีขนาดไหนดีหรือไม่ดีก็กินอิ่ม อาหารที่ดีไม่ใช่ที่ต้องรสอร่อยเสมอไป ต้องการเปรี้ยวเติมเปรี้ยวต้องการเค็มเติมเค็มต้องการขมเติมขมต้องการหวานเติมหวานเติมตามตามความพอใจ และคิดว่ากินเข้าไปไม่ช้าก็ตายกินเท่าไรร่างกายก็ทรุดโทรม แล้วกินเพื่อเป็นการระงับทุกขเวทนาชั่วคราวไม่เป็นไร กายินทรียัง คือไม่หลงในกายเกินไปไอ้ว่าไอ้กายระยำระยำแบบนี้มันสร้างความทุกข์ให้แก่เรา ไม่มีอะไรดีเลย จะพูดมากไปเนี่ยพูดมาเยอะแล้ว ก็รวมความไม่หลงในรูปที่ตัวตาเห็น ไม่หลงในเสียงที่หูได้ยินไม่หลงในกลิ่นที่จมูกกระทบ ไม่หลงในรสที่ที่ลิ้นสัมผัส ไม่หลงในกายของเราและไม่หลงในกายของใครว่าดีแล้วก็ต่อไป เนกขัมมบารมี ต้องทำอารมณ์ให้เป็นปกติ คือว่าเอาจิตเข้าไปฝังไว้ในโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการนั้นมีอะไรบ้างโพชฌงค์คือองค์แห่งการตรัสรู้ หนึ่งสติสัมโพชฌงค์ มีสติเป็นปกติไม่ลืมสภาพความเป็นพระพระต้องปฏิบัติอย่างไง นักพรตต้องปฏิบัติยังไงอุบาสกอุบาสิกาต้องปฏิบัติยังไงไม่ลืม ไม่แล้วก็ไม่ลืมที่จะผลักความชั่วดึงความดีเข้ามา สองธรรมวิจยะ ใคร่ครวญในธรรมวิจัยในธรรม ธรรมะใดๆที่ใครให้เราก็เทียบเคียงความเป็นจริงทั้งเหตุทั้งผล ถ้าว่าของพระพุทธเจ้าจริงๆมีเหตุมีผลครบถ้วน สั่งสมไม่ได้ของความดีพระองค์สอนให้ละความชั่วประพฤติความดีเอา ถ้าฝืนกันอย่างแล้วก็ไม่เอาละ ให้สรรเสริญความชั่วนี่เราไม่เอาตายแล้วมีสภาพศูนย์ ถ้าใครพูดอย่างนี้อย่าคบเลย ถ้าสอนว่าตายแล้วสภาพศูนย์ก็ต้องสอนคนทุกคนไม่ต้องสร้างความดีสร้างความชั่วยังไงก็ได้ ตายแล้วไม่ต้องไปเสวยผลกรรมชั่วอันนี้ ช่วยกันทำลายพระพุทธศาสนา สามวิริยะสามโพชฌงค์ต้องอดทนต่อสู้อุปสรรค ไม่ท้อถอยสู้มันดะอุปสรรคใดๆจะเกิดขึ้นเอาชีวิตเขาแลก ปีติสัมโพชฌงค์สี่นะ มีความเอิบอิ่มใจในการปฏิบัติความดีผมขอย่อๆห้าปัสสัทธิมีอารมณ์สงบจากนิวรณ์ห้าเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นก็จึงสงบจากกิเลสทั้งหมด หกสมาธิตั้งใจมั่นให้ทรงตัวในด้านของความดีที่พระพุทธเจ้าสอน แล้วก็เจ็ดอุเบกขาอะไรจะมาทางไหนก็ตามใช้ก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นี่อารมณ์ของนักเจริญเนกขัมมะเขาต้องเป็นอย่างนี้ยังไม่หมด นี่เป็นเนกขัมมะบารมีนะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดท่านบอกว่าอบรมด้วยดีในมรรคแปดประการ นั่นก็หมายความอารมณ์ในยอมรับนับถือในมรรคแปดประการไม่ใช่ท่องจำนะปฏิบัติเลยครับทำจิตให้เข้าถึง หนึ่งสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบยอมรับคำสอนพระเจ้า ทุกอย่างทั้งธรรมและวินัย สองสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะนี่ดำริชอบ คิดใคร่ครวญไว้เสมอว่าพระพุทธเจ้าสอนยังไงละตรงไหนให้ปฏิบัติเฟื่องฟูตรงไหนส่งเสริมตรงไหนทำตามไม่ละ สัมมาวาจา พูดดีคือพูดจริงพูดเพราะ แล้วก็พูดให้เขารักเขารักกัน รักไม่ใช่รักเป็นผัวเป็นเมียนะ รักเป็นเพื่อน แล้วก็พูดแต่วาจาที่มีประโยชน์ แล้วก็สัมมากัมมันตะการงานที่ทำไม่เป็นเวรไม่เป็นภัยกับใครทั้งหมด เป็นผลดีกับเราเป็นผลดีกับสังคมเป็นผลดีแก่โลก สัมมาชีวะเลี้ยงอาชีพชอบตามฐานะนี่พระเนี่ยต้องระวังนะ เลี้ยงให้มันชอบจะไปทำมาค้าขายอะไรต่ออะไรจิปาถะ สัมมาวายามะวายามพยายามชอบหมายความ พยายามทำลายความชั่วก็พยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้น สัมมาสติเป็นคนไม่ลืมสติมีสติสมบูรณ์แบบไม่เผลอ สัมมาสมาธิตั้งใจมั่นเป็นปกติ นักเจริญ รวมความว่านักที่จะเจริญเจริญเนกขัมมะบารมี เนกขัมมะบารมีต้องทำอย่างนี้ขอทบทวนอีกอย่าง หนึ่ง มีความรู้สึกว่าสังขารคือร่างกายของเราร่างกายคนอื่นร่างกายของสัตว์ไม่เที่ยง จะไม่ดีนะครับ สองมีความรู้สึกว่าความรักในระหว่างเพศคือกามคุณทั้งหมดมีสภาพมันหลุมเพลิงที่เขาดักเราไว้ เราจะไม่โจรลงหลุมเพลิงมันจะเร่าร้อนมันจะตาย สามกำลังใจน้อมไปในวิเวก ในที่วิเวกหรือใช้อารมณ์วิเวก ที่วิเวกคือที่สงัดไม่มีเสียงหาไม่ได้ก็ใช้กำลังใจวิเวกคือไม่ยอมวุ่นวายกับใครเขา และก็สี่ อารมณ์ทรงสติปัฏฐานสี่ ห้า สำรวมคือระมัดระวังในอินทรีย์ห้า แล้วก็หก หกนี่อะไรนะ สำรวมในโพชฌงค์เจ็ด ปฏิบัติพร้อมอบรมดีแล้วในโพชโพชฌงค์เจ็ดคือครบถ้วน แล้วก็แปด พอใจในมรรคแปดคือปฏิบัติได้ครบถ้วน อันนี้ตามที่กล่าวมาแล้วเป็นเนกขัมมะบารมีใหญ่ ถ้ากำลังใจของทุกคนทรงได้อย่างนี้ครบถ้วนท่านเรียกว่าพระอรหันต์ พึงเข้าใจว่านี่นะพระอรหันต์ทรงอารมณ์อย่างนี้ผมขอย้อนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจำง่ายๆว่าอารมณ์พระอรหันต์จริงๆคือหนึ่งมีความรู้สึกว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์มีสภาพไม่เที่ยง สอง เห็นกามคุณว่ามีโทษมันก็หลุมเพลิงที่ก็ดักเราไว้ร้อน สาม จิตใจน้อมไปในด้านของวิเวก สงัดคือไม่วุ่นวาย สี่ ทรงเจริญกรรมฐานสี่เป็นปกติ ห้าสำรวมอินทรีย์ห้าเป็นปกติ หกทรงโพชฌงค์เจ็ดเป็นปกติ แล้วก็เจ็ด ทรงมรรคแปดเป็นปกติ อย่างนี้ท่านเรียกว่าอารมณ์ของพระอรหันต์จำมาเนี่ยครับ ผมเอามาจากไหน อันนี้ผมไม่ได้พูดกันมาเองนะผมไม่รู้ ถ้าอย่างนี้ว่าผมน่ะเป็นผู้วิเศษวิโสนะผมไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้วิเศษวิโสไม่รู้จริงๆแต่วิธีนำมาพูดได้ก็เอามาจากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด หน้าสองร้อยยี่หน้าสองร้อยหกสิบแปด ที่พระพุทธเจ้าทรงให้พระสารีบุตรเล่าเรื่องคุยกับบรรดาพระสงฆ์ให้ทราบพระสารีบุตรคุยกันถึงว่าเจ็ดสิบข้อ ผมย่อมาข้อเดียวท่านบอกอารมณ์ของพระขีณาสพคือพระอรหันต์ทรงอารมณ์อย่างนี้ท่านยืนยัน แต่พวกเรายังไม่ใช่พระอรหันต์ ก็พยายามทำตามพระอรหันต์ค่อยๆคลานเข้าไป ใช้ปัญญาน้อยๆมองที่ร่างกายของเราเที่ยงหรือไม่เที่ยง ร่างกายชาวบ้านเที่ยงหรือไม่เที่ยง เป็นเด็กแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวมันไม่เที่ยงแล้วแก่ไม่เที่ยงแล้วตายไม่เที่ยงแล้ว อ้วนแล้วก็ผอมผอมแล้วก็อ้วนไม่เที่ยงแล้ว กามคุณทั้งหลาย ค่อยๆระงับใจมันชอบ แต่มองดูทุกข์ของชาวบ้านที่เสวยกามคุณก็แล้วกัน ตอนนี้ไอ้เรื่องวิเวกอารมณ์สงัดความวุ่นวายของจิตทำจิตให้เป็นทุกข์ อาศัยเอาจิตหลบจากความวุ่นวายรักษากำลังใจตามปกติช่างมันช่างมันไม่ปกติก็แล้วกัน แล้วทรงสติปัฏฐานสี่ แล้วก็สำรวมอินทรีย์สำรวมนิวรณ์สำรวมอินทรีย์ห้า แล้วก็ทรงอารมณ์ในโพชฌงค์เจ็ด ทรงอารมณ์ในมรรคแปดเท่านี้ค่อยๆทำไปทีละน้อยละน้อยมันก็แพ้บ้างชนะบ้าง ไปไปมาเราที่แรกก็แพ้มากกว่าชนะนั่นนะเข้าก็เสมอกัน ถ้าเสมอกันได้ไม่ช้าแล้วก็ชนะถ้าชนะถึงที่สุดเมื่อไรเราเป็นพระอรหันต์เมื่อนั้นอรบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย สัญญาณบอกเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี